This is ราชดำเนิ
ลื่นครับ เมื่อสักครู่ครับ
น
ฟอร์มของโอเล็กซานเดอร์ครับนี่คือแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งครับ
นะ ไปพักได้แล้วนะ
เตรียมเลิกมวยได้แล้ว
แล้ว
โอ้
โอ้ อ้าว
ยังไงครับหงายท้องครับโดนหมัดครับหัวขาโอ้
โอ้โห
เอาครับเตะซ้ายครับความใหญ่ครับของทางด้านโอเล็กซานเดอร์
โอ้โห สดกว่าหนุ่มกว่าใหญ่กว่าครับเอาดูครับ
มีลื่นครับเมื่อสักครู่ครับโอ้
โอ้โหเฮ้ย
ขวาครับ เอาครับเต็มๆเหมือนกันครับ
โอ้โห
โอเล็กซานเดอร์ยังทนได้
โอเล็กซานเดอร์นี่หนักแรงแล้วก็ใหญ่ครับ
นี่แหละครับแกไปบอกเองครับพี่บัวครับอยากเจอของจริงครับเอาเรื่องเหมือนกันครับทางด้านโอเล็กซานเดอร์
โอ้ เอามาใช้ก่อนครับได้เปรียบเนี่ยครับเคาะไปเรื่อยเอ้าแข้งซ้ายมาครับพี่บัวขาว
โอ้โหนี่ครับฮือฮาครับออกแต่ละฮือฮาเอาไปครับ
โอ้ โหดูครับนี่เชื่อว่านี่เป็นครั้งแรกของใครหลายๆคนครับที่ได้เห็นฟอร์มของโอเล็กซานเดอร์ครับนี่คือแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งครับ
ดูกระฉับกระเฉงขึ้นครับส่วนนั้นโอเล็กซานเดอร์ครับเดี๋ยวดูครับโอ้โห
โอ้ โห
เอา ยกเททิ้งไปเลย
อ้าวมีลูกเหลี่ยมด้วยนะแชมป์โลกครับวาโก้คิกบ็อกซิ่งครับเป็นองค์กรที่ใหญ่ที่สุดของคิกบ็อกซิ่งครับเอาบวกมาแลกกันแล้วครับ
เอาครับแลกกันเลยครับ ความถนัดนี่อาจจะแตกต่างกันครับแต่มาเจอกันได้ครับที่เวทีแห่งนี้ครับแต่ซ้าย
โอ้โหซ้าย ขาวนี่เริ่มเน้นความหนักแรงขึ้นมาแล้วครับเอา
นี่ครับก็อยู่ในกติกาของคิกบ็อกซิ่งครับ
โอ้โหโอ้โห
ต่อยซ้ายครับเตะขวาครับ
โอ้โห
ดึงหลบแล้วโอ้โหเตะซ้ายครับบัวขาวเอาครับเตะขวาขึ้นไปซ้าย
โอ้ย โอ้ ซ้ายมา
เน้นแล้วครับ
แข้งซ้ายเอาครับโอเล็กซานเดอร์ไม่ยอมนะมีโต้คืนตลอดดูครับ
ซ้าย
บัวขาวออกอะไรมาเนี่ยโอเล็กซานเดอร์โต้คืนตลอดสวนคืนตลอดครับ
โอ้น่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายครับ
โอ้
โอ้แกสดครับ
แม่น่าเป็นห่วงพี่บัวขาวแล้วครับแบบนี้ครับ
เตะครับหลุดครับ ซ้ายครับ
เอาครับเอาครับโอ้โห
เกี่ยวล่าง เริ่มทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้ ก็ต้องบอกว่าเยฟิเมโก้นี่มาได้แบบตามความคาดหมายแล้วครับ ความสดของเขาครับดูครับแลกกันดูครับโอ้โห วันนี้เป็น exhibition มาแต่ถ้ามีการน็อกครับ ก็น็อกอย่างที่เห็นครับ โอ้โห
ก็คงไม่อยากที่จะไม่มีการตัดสินแล้วครับโอ้เตะขวาค้รับ
โอ กลางหลังไปสิ ซ้ายมา
ซ้ายเอาครับยกนี้อเล็กซานเดอร์เดินครับแต่พี่บัวขาวแล้วก็มีแข้งซ้ายครับ
โอ้ ซ้ายพี่บัว เอาเอาเอา เอา
เอาแลกกันครับโอ้
เอาเอาโอ้โอ้โอ้ย
ซ้ายครับ
เตะหน้าเลยพี่บัว โอ้ต้องบอก โอ้โหซ้ายดอกนี้สวยงามครับ
โอ้ โอ
เตะร่วงกระเด็นตามแข้งเลยครับหมดยกสุดท้ายครับ
้
เป็น3ยกคุณภาพจริงๆครับและเป็น3ยกที่บัวขาวบัญชาเมฆเหนื่อยจริงๆครับในรอบหลายทศวรรษครับ